สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีบัดกรีหรือบางคนเขาเรียกว่าเชื่อมตะกั่วที่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ผม ขอเตือนไว้ก่อนว่าไม่ควรอย่างยิ่งที่จะบัดกรีวงจรที่มีไฟฟ้าไหลผ่านอยู่นะครับ เพราะว่าทั้งไม่ดีต่ออุปกรณ์แล้วก็เป็นอันตรายนะครับ แล้วก็แนะนำให้มี ตัวแว่นป้องกัน ลูกตาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามีพวกตัวเศษตะกั่วมันลอยเข้าตามาแม้แต่นิดเดียวนะครับ มันทำให้ตาบอดได้นะครับ ก็ระวังด้วย คราวนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นสำคัญเลยนะครับ ก็คือหัวบัดกรีครับ ในการเชื่อมตะกั่วหรือบัดกรีมีประเด็นสำคัญ2อย่างนะครับ ก็คือความร้อนแล้วก็ความสะอาดนะครับ อันนี้ก็คือตัวให้ความร้อน เราก็จะใช้อันที่ขนาดแล้วก็ความร้อนถูกต้องตามชิ้นงานนะครับ ถ้าชิ้นงานเล็กๆ เป็นแบบพวกอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก เราก็จะใช้แบบนี้ แล้วก็ถ้าชิ้นงานใหญ่ๆหน่อยก็จะใช้ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ วันนี้จะใช้ตัวใหญ่ๆอันนี้เพราะว่ามันสาธิตง่ายดีนะครับ เห็นได้ชัด คราวนี้พูดถึงการทำความสะอาดหัวแร้งนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับผมจะเป็นฟองน้ำพิเศษ สำหรับการบัดกรีโดยเฉพาะนะครับ ถ้าใช้ตัวฟองน้ำเหมือนสกอตไบรท์อะไรประมาณนี้มันจะละลายแล้วมันก็เละนะครับ อันนี้เป็น แบบพิเศษ หรือว่าใช้ฝอยเหล็ก พิเศษสำหรับทำความสะอาดพวกหัวแร้งนะครับ ต่อมาจะมีพวกตัวตะกั่วนะครับ จะต้องใช้ถูกประเภทนะครับ คือโรซิน เดี๋ยวจะลงรายละเอียด ในตอนต่อไป แต่ว่าที่สำคัญก็คือใช้โรซินนะครับสำหรับการเชื่อม ทองแดงครับ แล้วก็การทำความสะอาดชิ้นงานนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าชิ้นงานไม่สะอาดตะกั่ว มันไม่ติดนะครับ มันก็จะเป็น งานที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ก็จะมีคัตเตอร์อันนี้เอาไว้ขูด สิ่งปนเปื้อนออกไป แล้วก็กระดาษทรายที่ละเอียดก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือแนะนำให้มีคีมไว้นะครับ เพราะว่าจะมีประโยชน์ในหลายขั้นตอนในงานประเภทนี้ครับ นี่คือตะกั่วของผมนะครับ เป็นตะกั่วประเภท Rosin Core นะครับ ก็คือข้างในนะครับ จะเห็นว่ามันลักษณะเหมือนท่อแล้วข้างใน มันจะมีสาร ที่เรียกว่าโรซินนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตะกั่วมันติดกับชิ้นงานได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็จะแนะนำตะกั่วประเภทนี้ สำหรับงานทองแดงทั่วไปนะครับ ซึ่งการดูแลรักษานะครับก็คือควรจะห่างจากพวก สารที่มันก็คือถ้ามือเรามัน เราก็ควรจะหลีกเลี่ยง การแตะก่อนที่เราจะล้างมือนะครับ แล้วก็ เราควรจะหลีกเลี่ยงความชื้นแล้วก็พวกสารกรดอะไรประมาณนี้ก็คือจะให้ดีควรจะเก็บไว้ในถุงซิปนะครับแล้วก็ความแตกต่างของอันนี้กับอันอื่นนะครับก็คือเราควรจะหาคีมนะครับตอนใช้เสร็จมาหนีบ ตรงปลายนี้ให้มัน ถูกปิดไว้นะครับเพื่อให้สารโรซินข้างในมันไม่รั่วออกมานะครับเพราะว่าถ้ามันรั่วออกมาเราก็จะไม่ได้ประโยชน์จากตัวสารข้างในซึ่งมันก็ดีมากเลยนะครับ ตะกั่วโรซินนะครับมีหลายขนาด อย่างที่เห็นนะครับซึ่งขนาดเล็กนะครับมันจะแพงกว่านะครับแล้วก็เราจะต้องใช้เยอะกว่าแต่ว่ามันจะบางทีมันจะใช้ง่ายกว่าโดยเฉพาะในชิ้นงานเล็กๆนะครับก็แล้วแต่การใช้งานของคุณผู้ชมครับ อย่างที่ว่านะครับชิ้นงานที่สะอาดเป็นส่วนที่สำคัญของการทำการบัดกรีนะครับ จะเห็นว่าสายไฟสายนี้มันทั้งดำทั้งสกปรกนะครับก็จะใช้ไม่ได้ คราวนี้มาดู สายนี้นะครับจะเห็นว่ามันก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี สายที่มันได้เรื่องอยู่หน่อยคือสายนี้นะครับจะเห็นว่ามันแวววาวดูเป็นโลหะนะครับแต่ตรงปลายมันดำแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับจะต้องตัดตรงปลายออกก่อน แล้วก็จะใช้ได้เปรียบเทียบได้นะครับแวววาวมาก คราวนี้มาดูสายที่ผมได้ทำความสะอาดนะครับใช้ กระดาษทรายกับมีดคัตเตอร์ขูดสิ่งสกปรกออกไปนะครับก็จะเห็นว่ามัน สะอาดแวววาว ชิ้นงานแบบนี้นะครับก็คือชิ้นงานที่ดีแล้วก็ ควรจะเป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องการแกะสายไฟนะครับผมจะวัดออกมาประมาณ1ช่วงนิ้วกลางนะครับ1ล็อกนิ้ว แล้วก็จะใช้คัตเตอร์นะครับตัดส่วนพลาสติก ให้เป็นร่องนะครับแล้วก็ใช้คีมแบบนี้นะครับดึงส่วนพลาสติกออกก็ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญก็คือเราจะเชื่อมไอสายไฟด้วยกันโดยที่ยังไม่มีตะกั่วนะครับก็คือเราจะบิด แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะให้ดูนะครับแต่บิดมันใช้ได้กับสายไฟทุกประเภทผมก็ชอบ สาเหตุที่เราจะบิดนะครับก็คือเพื่อให้ สายไฟมันนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น แล้วก็เพื่อให้ตัวตรงที่เชื่อมนะครับมันแข็งแรงกว่านะครับมันก็จะทนทานกว่าหน่อยครับเราก็จะบิดเข้าหากันครับสายไฟอันนี้ แข็งเพราะฉะนั้นผมจะทำต่อทีหลัง ผมได้ไปแก้ที่บิดไว้หลังไมค์นะครับ ก็จะเห็นว่ามันสะอาดแข็งแรงพร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งที่จะเชื่อมกันครับ คราวนี้วิธีนี้นะครับจะใช้ได้แค่กับสายไฟที่มีลวดข้างในหลายๆลวดนะครับแบบนี้ แล้วก็จะใช้เวลานานขึ้นหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าสำหรับงานส่วนใหญ่มันไม่จำเป็นนะครับ แต่จะให้ดู ก็คือเราจะแยกตัวลวดข้างในออกมาแบบนี้ แล้วก็เราจะเอามาใส่ร่วมกันแบบนี้ แล้วก็จะบิดครับ อันนี้นะครับอันที่เพิ่งทำ จะเห็นว่ามันก็คล้ายอันที่แล้ว ก็แล้วแต่ว่าจะใช้อันไหนครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นทำความสะอาดตัวหัวแร้งนะครับ อย่าลืมใส่ เครื่องมือป้องกันลูกตาด้วยนะครับ เราจะเริ่มด้วยการเอาหัวแร้งไปติดที่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็เอาตะกั่ว ติดที่หัวแร้ง แบบนี้ ให้มีตะกั่วสะสมอยู่ที่หัวแร้งเล็กน้อย เสร็จแล้วเราจะเอาตะกั่วแยกไปจากหัวแร้งเล็กน้อยครับ แล้วใช้ความร้อนจากสายไฟแทนนะครับ เพื่อให้สารในตะกั่วมันไม่ระเหยหมดเลยนะครับ เราก็จะทำลักษณะประมาณนี้ ตลอดชิ้นงานครับ แบบนี้เลยกำลังดี เรียบร้อย นี่ครับเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่ายังเห็นรอยยับจากสายไฟนะครับ ก็แปลว่ามันไม่ได้ใช้ตะกั่วเยอะไปหรือน้อยไปนะครับ ทุกอย่างสะอาดดี มันก็ประมาณนี้เลยครับ ดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะบีบปลายตะกั่วอย่างที่ว่านะครับ เพื่อที่จะเอาไปเก็บ เสร็จแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเศษตะกั่วหรืออะไรนะครับ มันเป็นพิษ ตะกั่วมันเป็นพิษก็พยายามหลีกเลี่ยงการแตะต้องสัมผัส แล้วก็ ให้พ้นมือเด็กกับสัตว์เลี้ยงนะครับทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างมือ ระหว่างที่ทำงานก็ใส่แว่นป้องกันลูกตาไว้นะครับ เพราะว่าตะกั่วนะครับมันเหลวมันร้อนทุกอย่างที่ทำมันร้อนหมด ก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะครับ ถ้าจะไปดูวิธีการป้องกันตัวก็ไปเสิร์ชตามเน็ตได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ